กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมอยู่ผมนะเกมรวมอนิเมะใหม่ล่าสุดนะก็จะมาอธิบายระบบรูนนะฮะแนะนำระบบรูนของมือใหม่นะแล้วก็มือเก่านะแล้วก็ผู้เล่นทุกท่านนะ อ่าใส่ยังไงนะฮะอธิบายทุกเซตรูนนะมีอันไหนน่าใส่กับตัวไหนบ้างนะครับผมระบบรูนนะครับ ดูกันก่อนจะไปดูระบบรูนใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องมาท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมและ store ไทยใหญ่ๆมีหมดทุกเกมโดยเฉพาะเกมนี้นะครับผม อ่า Tree of Savior Neverland นะรับเติมทุกแพ็คไม่ว่าจะเป็นแพ็คเล็กแพ็คใหญ่แพ็คกลางแพ็คเด้งนะทักมาเลยที่เพจจะมีแอปคอยบริการลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องท็อปอัพไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผม อืม อ่ะมาดูระบบรูนนะสำหรับคนที่เล่นอยู่นะ ก็หลายๆคนก็เปิดระบบรูนแล้วหรือผู้เล่นใหม่เซิร์ฟใหม่ก็ดูไว้เป็นแนวทางก็ได้นะครับ ข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเพราะมันแปลแล้วมันแปลกๆนะบางที ต้องทดลองกันอีกเยอะนะครับ ก็มาดูระบบรูนนะฮะใส่ตรงไหนครับระบบ Line Up นะฮะ นี่ Line Up
これだ、行くぞ。
อ่าแล้วก็ตรงนี้ครับ Signet นะฮะ นี่คือระบบรูนของเรานะฮะ อ่า ไปดูระบบรูนทั้งหมดยังไงนะฮะแล้วก็กดไปที่ตรงนี้
これだ、行くぞ。
นี่เข้าปานะครับ ระบบรูนก็จะมีทั้งหมดหกเซตนะครับผม อ่าก็ดูเอาง่ายๆเลยว่า ตัวไหนนะฮะสายไหนมันแนะนำรูนก็จะเป็น อาร์ อี ซี ง่ายๆเลยครับบางตัวใส่ได้สอง สองเซตเห็นไหม เซตหมัดนะฮะ นะกับเซตนี้ อ่าถ้ามีครบใส่นะครับเลือกเอาระหว่างสองเซตแต่ผมจะมาอธิบายระบบรูนนะว่ามีหกรูนมีอะไรบ้างที่น่าใส่ให้ตัวไหนบ้างนะครับผม อันดับเลยผมเรียกว่าเซตหนึ่งนะเรียงลงมาเซตหนึ่งเซตสองเซตสามเซตสี่เซตห้าเซตหกนะ มันมีชื่อรูนที่บอกอยู่ตรงนี้นะฮะเซต Joy Defense นะฮะมันจะมีบอกนะเป็นเซต Final Resource นะฮะมันจะบอกอยู่ Quick Sharing นะ Sharing อะไรนี่ Sharing Sharing นะประมาณนี้แต่ผมเรียกว่าเซตหนึ่งเซตสองเซตสามเซตสี่เซตห้าเซตหกเนาะ อืม มาดูเซตแรกครับผมอ่าเซตนี้เหมาะกับอะไรนะฮะเซตนี้เขาจะบอกว่า ดูดีๆนะใส่สี่เซตเพราะอะไรเพราะเราจะเอา เอ ที เค พันสอง ใช่ไหมกับเลือดนะ ใส่ให้ได้ก่อนสี่เซตตรงนี้ ไม่เป็นไรนะขอให้ได้สี่เซตก่อนอันไหนใส่สี่เซตเอา เอ ที เค พันสอง มาก่อนนะ อ่ารูนนี้นะครับผมมันจะเป็นรูนแท้งนะครับผม อืมพวกรูนแท้งพวกรูนยืนแถวหน้านะใส่ได้เลยอันนี้ อ่า damage สุดท้ายสีแดงจะเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อฮีโร่ที่รอดชีวิต หนึ่ง คนในการต่อสู้สูงสุด ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมเดาเอานะ ไอ้ damage ดี เอ็ม จี สีแดงก็คือ เหมือนเราอ่ะ มี buff กัน damage อยู่อ่ะ อ่า ไม่ใช่ว่าเป็น damage ตีเขานะ อ่า เหมือน tank อ่ะ tank แล้วแบบว่าโดน damage เบาลงอ่ะ อ่า จะเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ต่อฮีโร่หนึ่งคนที่ที่รอดชีวิตนะ สูงสุด ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็น rune ใส่ tank นะฮะ แท้งหรือตัวแถวหน้านะครับผม อ่า ถ้าอันนี้ผมแปลผิดขออภัยนะ แต่ความเข้าใจของผมแต่ละเกมของจีนพวกอะไรเงี้ย ดี เอ็ม จี Red ก็คือ damage ลดลงอ่ะ ที่เราโดนตีเข้ามาที่แท้งเราอ่ะจะลดลงนะครับผมเนาะ อันนี้เป็นเหมาะกับ rune tank นะครับผมเนาะ สายแท้งต่างๆ แล้วตรงนี้เราดูได้นะว่า เฮ้ย พี่มันแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองเหรอ ดูตรงนี้ครับ กดลงมา ห้า ดาว ห้า ดาวเท่าไหร่ อ่า ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า ถือว่าถึกนะ ลดลงเยอะนะ อ่า ลดลงเยอะ เอามาดู rune ที่สองนะครับ อธิบายอย่างชัดเจนเนาะ rune ที่สอง เดี๋ยวผมขอเป็นหนึ่งดาวเนาะ เพราะผู้เล่นใหม่จะเป็นหนึ่งดาวนะฮะ อ่า rune ที่สองเหมาะกับใครนะฮะ อ่า ดี เอ็ม จี สุดท้ายและ ดี เอ็ม จี สุดท้ายสีแดง ก็คือ damage สุดท้าย ก็คือ damage สุดท้ายของเราอ่ะ กับโดน damage สุดท้ายจะเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เมื่อนะครับ เอช พี ต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครั้งแรกนะฮะ ไม่สามารถล้างได้นะครับ ครั้งแรกนะ มันได้แค่ครั้งเดียวนะก่อนตายนะครับผม อ่า ไหม damage สุดท้ายกับ damage สีแดงก็คือ damage red ก็คือเหมือนแท้งอะตะเกียนะครับผม อ่า แต่ว่าจะมี damage ของเรามาด้วย นะฮะ จะแรงขึ้น จะเพิ่มขึ้นนะฮะ เมื่อ เอช พี ลดต่ำลงนะ ผมก็ใส่ให้กับตัวนั้น อ่า ใส่ให้ตัวไหนก็ได้ที่เป็น damage ก็ได้นะครับ แต่ใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับผม อ่า ถ้า ห้าดาว อ่า ห้าดาวจะได้ตรงนี้ใช่ไหม เป็นเซต บวก ห้าพัน กับ หนึ่งพันสองร้อย ถ้า ห้าดาวก็ จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า แต่เนี้ยเราจะต่ำกว่า สี่สิบ ถึงจะออกผลใช่ไหม แต่เนี้ยเลือดต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า เลือดต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครั้งแรก ใช้ได้เลย เปี้ยงเดียวนะฮะ อ่า ต่ำกว่าครั้งแรกนะ ครั้งแรก มันจะใช้ครั้งแรกครั้งเดียว มันไม่ได้บอกว่าครั้งแรกทุก turn นะ ครั้งแรกนะครับ อ่า ก็ใส่ได้ อันนี้ถ้ามีเป็นเซต ส่วนลูกไฟนี่ดีมากเลยนะ อันนี้นะลูกไฟ ลูกไฟนี่โคตรดีเลยนะ คือโอกาสติด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุก ทุก rune นะ ไม่ว่าจะเป็น rune ฟ้า rune อ่า หนึ่งดาว สองดาว สามดาว สี่ดาว ห้าดาวนะฮะ โอกาสมันจะติด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือแต่ละครั้งที่พันธมิตรใช้ทักษะผู้นำเนี่ย จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะฟื้นฟูคะแนนพลัง ร้อยคะแนน ทักษะผู้นำนี่ ผมเดาเอาเลยว่า ถ้าไม่ใช่อันติก็น่าจะเป็นตัวอันนี้ครับ ตัวหลักเรา ก็คือ leader
こんにちは。
นี่ครับ ทักษะผู้นำเนี่ย นี่ผมว่าน่าจะเป็นอันนี้แหละ แต่ละครั้งที่พันธมิตรใช้ทักษะ แต่ละครั้งที่พันธมิตรใช้ทักษะนะ ผู้นำเนี่ย ถ้าไม่ใช่อันนี้ก็คือพันธมิตร มันบอกว่าพันธมิตรไง มันไม่บอกว่า leader นะ มันก็เลยกำกวงสอง สองอันนี้นะ
これだ。
ถ้าผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะ ประมาณนั้น ใครรู้ก็แจ้งบอกกันได้นะ เห็นไหม ถ้าทักษะ เห็นไหม แต่ละครั้งที่พันธมิตรใช้ทักษะผู้นำจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะฟื้นฟูคะแนนพลังงานก็คือเกจมานานั่นเองนะฮะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่า แต่ว่าถ้าห้าดาวล่ะ ห้าดาวนี่ใช้เพิ่มขึ้นมา สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อ่า ตัวไหนมัน มันให้แนะนำให้ใช้ก็คือใส่ตัวนั้นเลยครับผม อ่า ผมว่าคงไม่ใช่ตัวผู้นำ อ่า ตัวหลักเราหรอก เออ มันเป็นพันธมิตรเรานี่แหละนะฮะ น่าจะใช้อันติแล้วก็มีโอกาสนะครับ ฟื้นฟูเกจมานาประมาณนั้น อ่า มาดูรูนหมัดนะ บางทีก็นึกว่า บางคนก็บอกว่า เอ้ย เป็นรูนอันนี้หรือเปล่า damage หรือเปล่า ไม่ใช่นะ มันเป็น energy นะครับผม เกี่ยวกับ energy นะ ลด energy ฝั่งตรงข้ามนะ อันนี้ลดเยอะจริงนะ อันนี้ก็ หลังจากใช้ทักษะแล้วมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะลดพลังงานของหน่วยศัตรูนะ ที่มีพลังงานสูงที่สุดลง หนึ่งร้อย นะฮะ ก็ศัตรูตัวไหนตัวหลัง อ่า ตัวหลังพลังงานมันจะเต็มแล้ว สมมติพลังงานเต็มพันหนึ่ง มัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ใส่รูนี้ไปมีโอกาสติด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลดไปเลยนะฮะ หนึ่งร้อย แต่ถ้าห้าดาวล่ะ ห้าดาวลดเยอะมากนะฮะ ห้าดาวนี้โอกาสติดแน่ๆครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลดแน่ๆ ลดแน่ๆครับ เกมนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลดแน่ๆ แต่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ติดบ้างไม่ติดบ้าง แต่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่น้อยมาก ลดถึง สามร้อย นะฮะ อันนี้ก็ใส่ให้ตัวซับก็ได้ครับ ใส่ให้ตัวไหนก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าตัวซับก็บิวรูนดีๆแล้วกันนะฮะ ออฟช่องแรก เอ ที เค ช่องเลือดช่องอะไรอย่างเงี้ยครับ เออ ใส่ได้หมด อ่ะ อันนี้คือจำเป็นมากสำหรับ damage นะฮะ มันจะเป็น critical ไอ้พวกตัวไหนที่ชอบตี critical เนี่ย พวก เอส อาร์ พวก เอส อาร์ นะฮะ ตัวม่วงตัวทองเนี่ย ใส่ rune เนี่ยจะดี มันช่วยในเรื่องของติดคีนะครับ เมื่อการโจมตีหรือทักษะทำให้เกิดการโจมตี critical อย่าลืมนะ มันบอกว่าเมื่อการโจมตีหรือทักษะ ทักษะคือ skill เรานะ ของแต่ละตัวนะ ทำให้เกิด critical สร้างความเสียหาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายจากการโจมตีนี้ ให้กับหน่วยศัตรูที่ได้รับผลกระทบจาก critical นะฮะ นี่ นี่ ถ้าใส่ นี่เลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เยอะไหม อ่า ส่วน rune เนี่ย อันนี้ก็ อันนี้ก็แปลสองง่ามนะ อันนี้ก็จะงงๆนะ เออ อันนี้จะงงๆหน่อยนะ แต่ว่าผมเข้าใจว่าโดน debuff แรงขึ้นแน่นอนนะฮะ อันนี้คือสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ให้กับเป้าหมาย เป้าหมายคือศัตรูนะ สำหรับทุกๆค่า debuff หนึ่งหน่วยที่พวกเขามีสูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม ถ้าอ่านแบบไม่รวม ไม่รวบคำนะ สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับเป้าหมาย เห็นไหม อ่านแค่นี้พอ สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับเป้าหมาย แล้วก็เว้นไว้ เป้าหมายคือศัตรูนะ สำหรับทุกๆค่า debuff หนึ่งหน่วย ที่พวกเขามีสูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า นะฮะ ไม่รู้ว่า buff เราหรือ buff เขา buff บนหัวศัตรูแรงขึ้นหรือ buff บนหัวเราแรงขึ้นเนี่ยก็ต้องไปดูเอาในหน้างาน เออ <laughs> นะ แต่ผมเข้าใจว่า buff บนหัวศัตรูแหละ อ่า ผิดพลาดประการใดขออภัยนะฮะ นี่สูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage นี่ต้องเลือกเอา แล้วก็ไม่เป็นไรครับดูง่ายๆ เดี๋ยว อ่า วิธีง่ายๆ สมมติเราได้ op ม่วงมาอย่างเงี้ย แล้วเป็น เอ ที เค เห็นไหม สมมตินะ นะ op หลักเป็น เอ ที เค เอา นี่ อันนี้ op หลักมันเป็น สามร้อย กับคีใช่ไหม ผมเลยเอามาใส่ตัว เนี่ย เอา op รองไปใส่ตัวแท้ง เอ้ย ตัว damage นะฮะ แล้วผมก็ใส่ สี่ชิ้นด้วย เพราะว่าจะได้ พันสองร้อย ตรงนี้ก็ ห้าพันสี่ร้อย ผมไม่มีไง ผมเลยเอาเซตนี้มาใส่อันนี้ก่อนนะ เป็น damage ใช่ไหมล่ะ อย่างน้อยมาใส่สี่เซตได้บวก พันสองร้อย นะฮะ อันไหนวะที่ผมใส่สี่เซต นี่ อันนี้ผมก็ใส่สี่เซตบวก พันสองร้อย นะฮะ ก็ดูเอาแล้วกัน เราเหมาะจะใส่กับ rune อะไรนี่ อันนี้ใส่ได้ เห็นไหม debuff บนหัว นี่ เห็นไหม debuff บนหัว มี debuff บนหัวนี่ มันจะแนะนำเลยว่าใส่อะไรเนี่ยฮะ อันนี้ลดเกรดศัตรูนะฮะ ถ้าเราอยากได้ damage แล้วก็เอา debuff บนหัว ถ้าอยากเอาลดเกรดศัตรูก็หมัดนะฮะ อย่างเงี้ยมันจะแนะนำเลยเห็นไหม อ่าตัวไหน ตัวไหนใส่ได้สองสายก็มามาไล่ดูเอาว่าเอ้ยสมควรจะเอาแบบไหน อันนี้ก็ debuff บนหัวได้นะฮะเห็นไหม ใช้ทักษะเพิ่มก็ได้ นี่ บางตัวมันใส่ได้สองสายนะฮะ แต่ว่าอาจารย์ไกด์นี่คือเขาให้ใส่นี่ลดเกรดใช่ไหมแต่ว่าเราจะใส่เป็นแท้งก็ได้นะฮะ ใส่เป็นยืนเป็นเลือดนะก็ได้นะฮะก็ประมาณนี้ครับทั้งหมดทั้งมวลในเรื่องของการอธิบาย rune นะ ทั้งหมดเลยใส่สี่เซต นี่ นี่ใส่ standard ก็ได้ ช่องหนึ่งออฟออฟหลักเป็นอะไร เอ ที เค นะฮะช่องออฟรองมี เอ ที เค ด้วยยิ่งดีนะฮะ ใส่สี่เซตให้ได้พันสองกับเลือดมาด้วยอย่างเงี้ยครับนะฮะ อืม ออฟรองเห็นไหม โคตรดีนะฮะอนาคตอาจจะมีเปลี่ยนออฟนะฮะ หินเปลี่ยนออฟนี่นะ พวกสาย damage นะฮะพวก เอ ที เค ออฟรองมาเยอะๆนะครับ อ่าพวก damage พยายามใส่ให้เป็นสี่เซต จะได้บวกพันสองออฟรอง เอ ที เค ให้เยอะๆนะฮะ นะ มีไหนทำได้เอาเห็นไหมเนี่ยออฟรองนะฮะ อันนี้ช่างมันนะค่อยว่ากัน ก็ประมาณนี้ทั้งหมดทั้งมวล ง่ายๆคร่าวๆสำหรับมือใหม่ ไม่เข้าใจตรงไหนก็ เนาะ ก็ย้อนดูเอา ถ้าจะให้ง่ายก็ มันใส่ได้สองเซตก็เลือกเซตที่ดีที่สุด damage กับ damage นะอยากจะให้ skill เร็วๆก็ลูกไฟนะประมาณนั้น ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะข้อมูล ทั้งหมดของ rune นะฮะ rune คงไม่มีอะไรเพิ่มหรอกนอกจากจะมีการ re-op เพิ่มนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม